สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิพามาเบิ่งเรื่องแปลก แต่คนอื่นอาจสิเบิ่งบ่แปลก แต่สำหรับบ่าวหน่องอาจจะเป็นเรื่องแปลกนะครับ เบิ่งปลาเด้อ นี่ ปลา ให้เบิ่งซะก่อน จั่งสิฮู้ว่าแปลกแนวใด นี่คือปลา ปลาที่บ่มีแม้แต่กระทั่งไฮ่นา แต่ที่แปลกก็คือครับ มาเบิ่งใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ ครับ ต้นข้าวครับ ต้นข้าวกอหนึ่ง บ่รู้ว่ามาแต่ไส แล้วก็งามนำ มีอยู่กอเดียวนี่ มีอยู่กอเดียว คันมีหลายกอนี่บ่าวหน่องก็สิบ่แปลกใจดอกว่ามีหลายกอ แต่ว่าอันนี้มีกอเดียวครับ เอ้ย บ่แม่น บ่แม่น เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วครับ เห็นแล้วกอหนึ่ง กอนี่ยังบ่ทันสุก ข้าวยังบ่ทันสุก บ่าวหน่องเห็นอีกกอหนึ่งครับ ลี้อยู่ในป่าเลย นี่ครับ เดี๋ยวเห็นบ่เนี่ย มื้อนี้บ่าวหน่องก็สิมีเลขของแม่แดง มาเว้าสู่ฟังนำ แต่ว่าเดี๋ยวบ่ทันเว้าเลขดอก เอาเม็ดข้าวก่อน บ่าวหน่องสิเอาเม็ดข้าวตัวนี้นะครับ บ่าวหน่องสิเอาเม็ดข้าวตัวนี้ไปเสี่ยงโชคครับ คือหกแต่เนาะบาดนี้ มีแต่ป่าหกแต่บาดนี้ นี่ครับ ข้าวกอเมื่อกี้ยังบ่ทันสุกครับ แต่ข้าวกอนี่สุกแล้วครับ เห็นบ่ เอฟซีเหลียวเห็นบ่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอากอข้าวนี่แหละครับ ไปไว้กระท่อมปู่เด้อ แล้วบ่าวหน่องสินับก่อน นับเม็ดข้าวก่อนว่า เม็ดข้าวที่มีอยู่ตอนนี้คือ มีอยู่จักเม็ด แล้วเฮามาลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง บ่าวหน่องสิเอาไปไว้กระท่อมปู่เด้อ บ่าวหน่องสิเอาไว้กระท่อมปู่นี่กอหนึ่งครับ เออ บ่าวหน่องก็เพิ่งเห็น ตอนแรกบ่าวหน่องเห็นกอเดียว นี่คือกอนี่ บ่าวหน่องเห็นกอเดียวครับ แต่ว่ามื้อนี้เห็นมาอีกกอหนึ่ง แต่ว่าข้าวตัวนี้เหลืองแล้ว น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว หูย เก็บเกี่ยวว่าแต่ บ่าวหน่องสิเอาไปไว้กระท่อมปู่ เพื่อจะเป็นสิริมงคลเนาะครับเนาะ เอาไว้ถ้าเป็นอิหยังอะ ไอ้วัชพืชมงคล เอาไว้ถ้าไว้เป็นวัชพืชมงคล เอาไว้ถ้าให้ผู้ใดอยากได้ ก็จั่งปีหน้าฟ้าใหม่ ถ้าข้าวชุดนี้บ่มีปัญหาอิหยัง ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาไว้ถ้าเป็นของวิเศษก็ได้ เอาไว้ถ้าเป็นของดีของปู่นะครับเนาะ นี่ฮะ นี่เห็นบ่ครับนี่ พร้อมเกี่ยวแล้ว โอ้ หลุดเลย เห็นบ่นะ พร้อมเกี่ยวเลย บ่ฮู้ว่าเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปนับเม็ดข้าว ว่าเม็ดข้าวกอนี่ สิมีจักเม็ด เอาไว้ถ้าเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 สิงหา เอ้ย 16 พฤศจิกา 68 ครับผม ศรัทธามีบารมีเกิด บ่าวหน่องเอิ้นกอข้าวนี่คือกอข้าวหลวงปู่สวงครับ ต้นข้าวหลวงปู่สวง เว้าง่ายๆ แล้วก็เบิ่งเด้อ เอ้า มาแต่ไส เอ้า ผู้ใดสิเอาเบี้ยมันมา ผู้ใดสิเอาเบี้ยข้าวมา บ่าวหน่องก็ยังงงๆ อยู่เนี่ย บ่มี มันบ่แม่นสถานที่ที่เม็ดข้าวสิมา อาจสิมาจั่งใด บ่าวหน่องก็ยังบ่ฮู้ สิปลิวมา หรือไผสิเอามาหว่าน คันเอามาหว่านเป็นหยังคือมีแค่นี้ คือมีแค่หนึ่งกอ แล้วก็สองกอ แค่นั้น ไผสิเอามาหว่าน ไผสิเอาข้าวมาถิ่ม ก็ยังงงๆ อยู่ เดี๋ยวไปนับเม็ดข้าวกันครับว่าเม็ดข้าวสิได้จักเม็ด เดี๋ยวบ่าวหน่องไปนับอยู่เฮือน เดี๋ยวบ่าวหน่องเก็บก่อน ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ปู่ บ่าวหน่องเอาเม็ดข้าวที่เก็บมาจากป่า บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดเอาไปหว่านหรือว่ามันเป็นจั่งใด มันมีอยู่หั่นสองกอ อีกกอหนึ่งยังบ่ทันสุก แต่อีกกอนี่สุกแล้ว บ่าวหน่องก็เลยสิเอาข้าวกอนี้มาถวายปู่ ให้เป็นข้าวของปู่ ให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ขอให้เพิ่นได้มีโชคไปนำกัน บ่าวหน่องสินับเม็ดข้าวเพื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ถ้าข้าวนี่เป็นข้าวของปู่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปู่ ขอให้ลูกหลานได้มีโชค งวดนี้กับเม็ดข้าวในถาดนี้ บ่าวหน่องสินับ และบ่าวหน่องสิเสี่ยงโชคเด้อปู่ สาธุ สาธุ อันนี้มอบให้ปู่ก่อน มอบให้ปู่ ให้ปู่ฮู้ ให้ปู่รับรู้ก่อน เหลืออีกกอหนึ่ง ยังบ่ทันสุกปู่ เดี๋ยวถ้าสุกแล้ว บ่าวหน่องก็สิเก็บมาไว้ให้ปู่ เพื่อจะเป็นข้าวศักดิ์สิทธิ์ ข้าวมงคล ถ้าผู้ใดอยากได้ ปีหน้าฟ้าใหม่ ให้เพิ่นเอาไปเป็นแนว เอาไปเป็นพันธุ์ แต่ว่าอาจสิให้ได้คนหนึ่งบ่หลาย แต่ให้เพิ่นเอาไปผสมกับอันข้าวที่เพิ่นสิหว่านปีหน้าเด้อปู่เด้อ ให้นาเพิ่นได้ข้าวงามเขียวขจี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้เลขในเม็ดข้าวนี่มาใน 3 ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 เด้อปู่ สาธุ สาธุ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม สาธุ สาธุ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิพามานับเม็ดข้าวที่บ่าวหน่องเอามาถวายหลวงปู่สวงนะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่าเม็ดข้าวมาแต่ไส บ่าวหน่องบ่ได้ไปเด็ดอยู่ในไฮ่อยู่ในนาเขา มันเกิดอยู่ในป่า ทั้งๆ ที่ที่ตรงนั้นไม่น่าจะมีต้นข้าว ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิไปเฮ็ดหลงไว้ ก็จักสิหลงไว้จั่งใด ต้นข้าวจั่งเกิดมาหม่องหั้น มีอยู่สองกอ อีกกอหนึ่งยังบ่ทันสุก อีกกอหนึ่งสุกแล้ว ทันงวดนี้พอดี เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ มานับเลขนำกันว่า เลขเม็ดข้าวสิมีจักเม็ด งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ศรัทธามีบารมีเกิด เดี๋ยวไปนับไอ้เม็ดข้าวนำกัน แล้วก็รับโชคไปนำกันครับผม เม็ดข้าวเทวดาเล่นดินครับผม หลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวเรามานับเม็ดข้าวนำกันนะครับ มานับด้วยกัน แล้วได้กี่เม็ดก็ช่าง เราจะเอาไปเล่นหวย งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ถือว่าข้าวกอนี่เป็นข้าวศักดิ์สิทธิ์ครับผม เป็นข้าวของปู่เนาะ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขหาหยังมาฝากเอฟซีทุกคนนั่นแหละ ก็ลองเบิ่งครับ มานับนำกันครับ อันนี้ 100 ครับ 500 แล้วครับ 500 เท่าใด 500 เท่าใดครับ เอาลุ้นเบิ่งเด้อนี่ กองนี่ 500 เท่าใด คิดในใจเบิ่งนะครับเด้อ 500 เท่าไหร่แล้ว 40 41 ครับ 541 ครับ 541 ข้าวสารหลวงปู่ โอ้ ข้าวเปลือกหลวงปู่ครับ 541 ลองเบิ่งครับ บ่แน่ครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ครับผม 541 เม็ดครับ 541 เม็ดครับผม เลขข้าวเม็ดหลวงปู่นะครับเนาะ นะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 541 541 ครับ เลขเม็ดข้าวหลวงปู่ สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่อง ข้าวชุดนี้บ่าวหน่องสิถวายหลวงปู่ เอาไว้ถ้าเป็นข้าวศักดิ์สิทธิ์ของปีหน้านะครับเนาะ สาธุ สาธุ เดี๋ยวก่อนนั้น อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ใด คันศุกร์ เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ขอทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ